นะคะรวมไปถึงท่านคณบดีจาก 8 คณะนะคะและ 1 วิทยาลัยนะคะ ให้บริการนะคะของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ Phetburi ค่ะ โอกาสนี้นะคะขอต้อนรับ
สำหรับห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ Phetburi นะคะ ในวันนี้นะคะอยากจะบอกว่า
เผื่อน้องๆท่านใดที่สนใจนะคะยังมีในส่วนของ โปรโมชั่น
ครูยินดีอย่างยิ่ง ที่นักศึกษาทั้งหลาย มาอยู่ในรั้วของท่านพูดเรื่องของ ความซื่อสัตย์ การปฏิบัติตามกติกาอย่างนี้เรียกว่ามีวินัย
เพื่อที่จะให้นักศึกษาเข้าใจได้ตรงกัน และสามารถที่จะจัดการตนเอง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการเรียน อาจจะส่งตัวเองเรียน อาจจะต้องมีช่วงเวลาในการทำงาน ฉะนั้นเมื่อเราเห็นปฏิทินเนี่ยนักศึกษาจะสามารถวางแผนชีวิตได้
เป็นพื้นที่ที่ท่านเข้ามาแล้วสามารถเดินเข้าและออกหรือขับรถเข้ามาก็แล้วแต่ได้อย่าง อิสระ โรงอาหารอาคารห้องสมุดที่ท่านต้องเข้าไปใช้บริการอยู่อย่างต่อเนื่องแทบทุกวัน
ไม่ว่าเราจะมาจากไหน เราจะเป็นใคร หัวใจสำคัญที่สุด บีบเบาๆบีบเบาๆ สอง สามมีบางคนไม่นวดไหล่แต่นวดเองไม่เป็นไรค่ะเอาเลยโอเคตามสบาย
ที่อยากจะบอกพวกเราให้เห็นภาพเพราะบางคนเนี่ยตอนเป็นนักศึกษาใหม่ก็ยังไม่ทราบเลยว่าการมาเรียนแล้วเนี่ยปลายทางจุดหมายปลายทางของชีวิตคืออะไร
มีอาชีพมีงานทำมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องเคารพ กฎระเบียบของมหาวิทยาลัย การสื่อสารองค์กร ในส่วนของการประชาสัมพันธ์การเผยแพร่ภาพลักษณ์การสร้างการยอมรับ
ซื่อสัตย์มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่จิตสาธารณะครับ
เรียนและบริการหอพักนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
สามารถติดต่อที่ฝ่ายงานพี่ได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
นางธิดากองกำธรรับผิดชอบเกี่ยวกับงานกยศนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อายนะคะเป็นนักจิตวิทยาของกรมพัฒนานักศึกษาค่ะก็อยู่ศูนย์ให้คำปรึกษา PBIU Wellness My Clinic
นักศึกษาจ้างงานกองทุนเงินยืมฉุกเฉินไทยช่วยไทยนะครับ
ควันบุหรี่มันจะไปกระทบกับผู้ที่ไม่สูบฉะนั้น
พิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร และพิธีรับเข็มตรามหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามสถาบันราชภัฏ แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศ
ผู้เป็นมิ่งขวัญของพวกเราชาวราชภัฏทรงเป็นแบบอย่างการทรงงานเพื่อบ้านเมืองและแผ่นดิน และสุดท้ายนั่นก็คือสีขาวนะคะแทนค่าความคิดอันบริสุทธิ์ของนักปราชญ์แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ
เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi อย่างเป็นทางการ รับเป็นลูกศิษย์นะครับในการถ่ายทอด
นำมาซึ่งความภาคภูมิใจนอกจากในตัวของน้องๆนักศึกษาแล้ว
พระองค์ให้กับชาวราชภัฏ
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเราต้องเทิดทูนเหนือเกล้าปฏิบัติให้สมกับเป็นคนของพระราชา
พระราชา ค่ะง่ายสำหรับตราพระราชลัญจกรนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นตราประจำพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ
ถือว่าน้องๆก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ
ดนตรีศิลปะเลิศล้ำ ด้วยพลังของเยาวชน ทุกคนร่วมใจหนุนนำเอกลักษณ์ไทยให้โดดเด่นงดงาม เสียงสโลซอซึง สำเนียงแห่งเมืองล้านนา อยู่ที่ใด ที่ตึงหา ได้ยินละม่วนอกม่วนใจ
ตารีกี่ปัน เพลงเราแน่นแสดงตะลุง โนราเดินโรง ชูเสี ลปะพื้นที่
เสียงพิณเสียงแคนหมอลำวัฒนธรรมแผ่นดินอีสานผู้ที่ราบสูงมานานสืบทอดตำนานแห่งโขงมูลชีก่อนสาวเปาลาก็ดีมนอีตะวันในใจเฮาลูกอีสานอยู่ใสภาคภูมิใจในความเป็นมา
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคณี หัวสะพานคลองกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ถึงมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอใจเพราะอินสตาแกรมรูปเธอขึ้นสู่ในเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรเห็นหน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินปุ๊บปั๊บทำบุญตั้งแต่ใดหนอที่ได้ลงหอกับแม่ก๋วยจั๊บ ฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ ชีวิตเราต้องที่คำดูฝ่าฟัง ขอเพียงที่เราเท่านั้นไม่ไหว